แฟนคลับแห่เป็นห่วงหลังเบิ้ลให้ดูคิวงานคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่มหนุ่มหล่อมากความสามารถสำหรับเบิ้ลปทุมราช ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเขาโด่งดังและมีชื่อเสียงมากๆเลยทีเดียว มีแฟนคลับติดตามผลงานเพียบ หลังจากนั้นก็ได้เข้ามาอยู่กับสังกัดอาสยามในเครือ RS ออกเพลงแรกคืออ้ายมีเหตุผล มียอดชมกว่า 100 ล้านวิว จากนั้นออกเพลงแก้ชื่อ เหตุผลของคนจะไป ร้องร่วมกับธัญญาอาสยาม นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วยังแต่งเพลงอีก และเล่นดนตรีได้อย่างหลากหลาย แถมยังเป็นนักแสดงและพิธีกรอีกด้วย มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ล่าสุด เบิ้ลก็ได้ออกมาเผยคิวงานเดือนกันยายน 2565 บอกเลยค่ะว่าแน่นมากๆ แทบจะไม่มีวันหยุดเลยก็ว่าได้ แถมยังต้องเดินทางไปหลายจังหวัดอีกด้วย โดยเบิ้ลโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น คิวงานเดือนกันยาครับ วันที่ 1 บันทึกเทปรายการดวลเพลงดัง วันที่ 2 งานแข่งเรือยาวพิจิตร วันที่ 3 แซบซิ่งอีสานเฟส 2 จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 4 ร้านเหล้ามาดิ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 5 งานอีเวนต์ เรนิกต้าคลินิก ทวีกิจพลาซ่า จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 6-7 ถ่ายละคร แสนแค้นแสนเสน่หา วันที่ 8 ถ่าย MV กาดำ วันที่ 9 ร้านร็อกทูบาร์โคราช วันที่ 10 แซบซิ่งอีสานเฟส 2 จังหวัดอุดรธานี วันที่ 12-13 บันทึกเทปรายการเพชรตัดเพชร วันที่ 14 ถ่ายละครแสนแค้นแสนเสน่หา วันที่ 15 ร้านเคซ่า ลำลูกกาคลอง 5 ปทุมธานี วันที่ 16 ร้านเลิฟสตอรี่โคราช รับเชิญก้องห้วยไร่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 17 แซบซิ่งอีสานเฟส 3 จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 19-21 ถ่ายละครแสนแค้นแสนเสน่หา วันที่ 22 คอนเสิร์ตจังหวัดจันทบุรี วันที่ 23 ร้านเวิ้งสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 24 แซบซิ่งอีสานเฟส 3 จังหวัดขอนแก่น วันที่ 25 เปลั่นสนั่นนิคมปี 65 วันที่ 26-27 ถ่ายละครแสนแค้นแสนเสน่หา วันที่ 28 บันทึกเทปรายการเพชรตัดเพชร วันที่ 29 ถ่ายสินค้า วันที่ 30 ร้านโรงเหล้าสุขนิยม อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น